Hello everybody สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ How are you today? เป็นอย่างไรกันบ้าง สบายดีกันไหม สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับคุณครูในรายวิชาภาษาอังกฤษ หรือที่มีภาษาอังกฤษว่า English ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้คือ my house แปลว่า บ้านของฉันค่ะ มาดูวิดีโอนี้กันก่อนเลยนะคะ นักเรียนคิดว่าในบ้านของเราเนี่ยมีอะไรเป็นส่วนประกอบของบ้านกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เรื่องสิ่งที่อยู่รอบๆบ้านหรือสิ่งที่อยู่ในบ้านกันค่ะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ นี่คือบ้านนะคะ บ้านของเราซึ่งถูกแบ่งออกเป็นห้องต่างๆมากมายเลยนะคะ มีทั้งห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องครัว เป็นต้นนะคะ เรามาดูนะคะว่าคำว่าห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องครัวเนี่ย ภาษาอังกฤษเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรกันบ้าง มาดูห้องแรกกันค่ะ ห้องนั่งเล่นภาษาอังกฤษเรียกว่า living room อ่านตามคุณครูนะคะ living room ต่อไปห้องนอน bedroom bedroom แปลว่าห้องนอน ต่อไปห้องอาบน้ำหรือห้องน้ำคือ bathroom bathroom ก็คือห้องน้ำ ต่อไปห้องครัวก็คือ kitchen kitchen แปลว่าห้องครัวนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนอยากอ่านภาษาอังกฤษได้นะคะ นักเรียนพยายามอ่านออกเสียงตามคุณครูนะ มันไม่ได้ยากเลยนะคะ เพราะคุณครูเป็นคนอ่านนำนักเรียน นักเรียนมีหน้าที่แค่อ่านตามไปด้วยและตั้งใจเรียนค่ะ เรามาดูห้องแรกกันเลยค่ะ คือ living room นะคะ นักเรียนสังเกตเห็นในภาพไหมว่า ในภาพเนี่ย living room หรือห้องนั่งเล่นเนี่ย มีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้าง มีโซฟา มีเก้าอี้ มีทีวี มีชั้นวางหนังสือ มีโคมไฟ เยอะแยะมากมายเลย วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับห้องนั่งเล่นด้วยนะคะ มาดูคำศัพท์แรกกันค่ะ นักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ ที่เป็นรูปโทรทัศน์ อ่านว่า television television แปลว่าโทรทัศน์ค่ะ ต่อไปชั้นวางหนังสือภาษาอังกฤษคือ bookcase bookcase แปลว่าชั้นวางหนังสือค่ะ ต่อไป chair chair แปลว่าเก้าอี้ ต่อไป sofa sofa แปลว่าโซฟา คำนี้เป็นทับศัพท์เลยค่ะ คือชาวอังกฤษหรือชาวต่างชาติเนี่ยเรียกว่าโซฟา คนไทยก็นำคำนั้นมาใช้ด้วยก็คือโซฟาเช่นเดียวกัน มาดูห้องนอนกันบ้างนะคะ ห้องนอนคือภาษาอังกฤษเรียกว่า bedroom นะคะ bedroom แปลว่าห้องนอน จากภาพนักเรียนเห็นอะไรไหม มีเตียงนอนมีเก้าอี้ มีตู้เสื้อผ้านะคะ มีโคมไฟ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูคำศัพท์ว่าในห้องนอนเนี่ยมีอะไรที่เป็นคำศัพท์ที่น่าสนใจบ้าง คำแรกก็คือ โคมไฟ ภาษาอังกฤษเรียกว่า lamp lamp แปลว่าโคมไฟ และตู้เสื้อผ้าภาษาอังกฤษคือ wardrobe wardrobe ก็คือตู้เสื้อผ้าค่ะ มีเก้าอี้ด้วยก็คือ chair เหมือนกับห้องนั่งเล่นเลยใช่ไหมคะ chair แปลว่าเก้าอี้ และที่สำคัญห้องนอนจะต้องมี bed bed แปลว่าเตียงนอนนั่นเองค่ะ มาดูห้องน้ำหรือห้องอาบน้ำนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า bathroom bathroom นะคะ ก็คือมีอะไรบ้าง มีอ่าง มีอ่างล้างมือ มีชั้นวางอุปกรณ์ มีกระจกนะคะ มีบัวอาบน้ำ เรามาดูคำศัพท์ที่อยู่ในห้องน้ำกันค่ะ คือคำว่า sink sink แปลว่าอ่างล้างหน้าค่ะ หรืออ่างล้างมือก็ได้ นักเรียนออกเสียงตามคุณครูสิคะ sink ต่อไปค่ะ เรามาดูในห้องครัวกันบ้างนะคะ ห้องครัวภาษาอังกฤษเรียกว่า kitchen อ่านตามค่ะ kitchen อีกครั้งค่ะ kitchen นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคุณครูเห็นตู้เย็น เห็นโต๊ะกินข้าวนะคะ เห็นเตาอบ เห็นหม้อ เห็นมีดนะคะ อยู่ในห้องครัว ทีนี้เรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจของห้องครัวค่ะ คำศัพท์ที่น่าสนใจของห้องครัวคือ ตู้เย็น ภาษาอังกฤษเรียกว่า fridge fridge อีกครั้งค่ะ fridge โอเค เก่งมากเลยค่ะสำหรับนักเรียนที่พยายามอ่านตามคุณครู แต่นักเรียนที่ไม่อ่านตามแสดงว่านักเรียนยังไม่สนใจการเรียนมากพอนะคะ เรามาดู exercise time นะคะ ก็คือกิจกรรมของห้องเรียนหรือกิจกรรมที่เราจะมาเรียนกันนะคะ นักเรียนดูภาพก่อนเลยนะคะ ว่าเราควรจะเติมคำศัพท์อะไรลงไปใต้ภาพได้บ้าง นักเรียนพอจะรู้ไหม สามารถตอบคุณครูได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละคำเลยนะคะ รูปแรกที่เป็นรูปโทรทัศน์ เราจะเติมคำว่าอะไรลงไป เราจะเติมคำว่า television television ก็คือแปลว่าโทรทัศน์นั่นเองค่ะ ต่อไปรูปโซฟา เติมคำว่าอะไรลงไป เติมคำว่า sofa sofa ก็คือโซฟานั่นเองค่ะ ต่อไปเตียงนอน เติมคำว่าอะไรลงไปคะ สามารถตอบคุณครูได้ไหม เติมคำว่า bed bed แปลว่าเตียงนอนค่ะ และคำต่อไปรูปอ่างล้างมือ เติมคำว่าอะไรลงไปได้บ้างคะ เหลือแค่ sink กับ fridge แล้ว นักเรียนคิดว่าคำไหนดี คุณครูขอเลือก sink แล้วกันค่ะ ถูกต้องเติมคำว่า sink ลงไปนะคะ ก็คือแปลว่าอ่างล้างมือ ต่อไป fridge แปลว่า ตู้เย็นค่ะ fridge แปลว่าตู้เย็น ไหนใครทำถูกหมดทุกข้อบ้าง ใครช่วยคุณครูทำกิจกรรมถูกหมดทุกข้อปรบมือให้ตัวเองได้เลยค่ะ นอกจากว่าข้างในบ้านจะมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายแล้ว บริเวณนอกบ้านของเราก็ยังมีคำศัพท์ที่น่าสนใจอีกหลายคำศัพท์เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำศัพท์ที่อยู่นอกบ้านของเรากันบ้างค่ะ คำแรก yard yard แปลว่าสนาม บ้านใครมีสนามหรือมีลานบ้างอยู่หน้าบ้านเอาไว้ทำกิจกรรมนะคะ ไว้เล่นกับน้องๆพี่ๆได้ อ่านตามคุณครูอีกครั้งค่ะ yard แปลว่าสนาม คำศัพท์ต่อไป pond pond แปลว่าสระน้ำ บางบ้านมีสระน้ำเล็กๆ ก็ถือว่าเป็นสระน้ำเช่นเดียวกัน แต่ว่าบางบ้านมีสระน้ำใหญ่สำหรับว่ายน้ำได้เลยนะคะ หรือบางบ้านก็จะมีอะไรคะ มีบึง มีบ่อนะคะ ก็เรียกว่า pond แปลว่าสระน้ำได้เช่นกันค่ะ มี flower คุณครูเชื่อว่าทุกบ้านจะต้องมี flower flower แปลว่า ดอกไม้นั่นเองค่ะ คำศัพท์ต่อไป well well ก็คือบ่อน้ำค่ะ ต่อไป tree แน่นอนเลยทุกบ้านต้องมีคุณครูเชื่อเลยแบบนี้นะคะ ก็คือ tree แปลว่า ต้นไม้ค่ะ เก่งมากเลยนะคะสำหรับนักเรียนที่พยายามตั้งใจเรียนแล้วก็ฝึกอ่านคำศัพท์ตามคุณครู มาดูกิจกรรมประจำวันนี้กันค่ะ กิจกรรมประจำวันนี้คือ ให้นักเรียนโยงเส้นคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ให้ตรงกับความหมายภาษาไทยให้ถูกต้อง คุณครูจะกำหนดคำมาให้นักเรียนแล้วนะคะ นักเรียนทำเป็นข้อๆเลยเขียนข้อให้คุณครูด้วยนะ Television sofa sink bed fridge Television แปลว่าอะไร นักเรียนก็โยงมาเลยนะคะ sofa แปลว่าอะไรก็โยงไปหาความหมายภาษาไทย จะมีทั้งหมด 15 ข้อนะคะ หากทำแผ่นเดียวไม่พอนักเรียนสามารถขึ้นหน้าใหม่นะคะ ด้วยหรือวิธีทำให้ง่ายๆก็คือทำทั้งหมด 3 หน้าเลยนะคะทำ3หน้าหน้าละ 5 ข้อแล้วนักเรียนจะไม่สับสนนะคะ เพราะบางทีนักเรียนอาจจะโยงผิดนะคะ ถ้านักเรียนเขียนไม่ครบนะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนทำทั้งหมด 3 หน้า แบ่งเป็นหน้าละ 5 ข้อได้เลยค่ะ นี่นะคะ มีทั้งหมด 15 ข้อ ทำ3หน้าอย่าลืมนะ เขียนคำศัพท์ตามที่คุณครูกำหนดให้เลยทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณสื่อการสอนน่ารักน่ารักที่ทำให้นักเรียนของคุณครูเนี่ยได้มีโอกาสได้เรียนสื่อสวยๆกันจากเว็บไซต์ DLTV ค่ะ และขอชื่นชมนักเรียนทุกคนนะคะ very good ทุกคนเลยนะคะ ที่ขยันตั้งใจเรียนและส่งงานคุณครูกันมานะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอ goodbye ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ See you again ค่ะ ในคาบต่อไปนะ บ๊ายบายค่ะ